สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้าย ไม้ยมหอมนะครับ เคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด CZ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิลนะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรงมือสอด รองแก้มข้างเดียวนะครับ ยิงมือขวา พร้อมครอบไกอาลูสีดำนะครับ อันหน้าเป็นร่องกันลื่น 3 ร่องนะครับ ทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ กดลิงก์และทักเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ
Niggas in my grill tryna phase me.